คุณกำลังฟัง One Minute History เรื่องจริงที่สั่นสะเทือนอดีต ประวัติศาสตร์ที่คุณต้องรู้ ปี 1943 จุดเปลี่ยนมาถึง เมื่อฝ่ายสัมพันธมิตรยกพลขึ้นบกทางตอนใต้ของอิตาลี ความพ่ายแพ้สะสมทำให้ประชาชนลุกฮือ กษัตริย์เองก็หมดความเชื่อมั่น สุดท้ายมุสโสลินีถูกปลดจากตำแหน่งและจับกุม ถึงแม้เยอรมันจะส่งหน่วยรบพิเศษบุกช่วยเขาหนี และตั้งเป็นหุ่นเชิดในสาธารณรัฐสังคมอิตาลีทางเหนือ แต่ความยิ่งใหญ่ของอิงดูเช่ได้จบสิ้นลงแล้ว ในเดือนเมษายน ปี 1945 เมื่อกองทัพพันธมิตรบุกถึงมิลาน มุสโสลินีพยายามหนีไปสวิตเซอร์แลนด์ พร้อมคนรัก คาร่า เปตาชี แต่ถูกกองกำลังต่อต้านอิตาลีจับกุมที่หมู่บ้านดอนโก 28 เมษายน ปี 1945 มุสโสลินีถูกประหารด้วยปืนกล ศพของเขาและคลาร่าถูกนำไปแขวนกลับหัวที่จัตุรัสเมืองมิลาน ประชาชนที่เคยถูกบังคับให้เคารพ กลับโห่ร้องสาปแช่ง และบางคนถึงกับขว้างหินและถ่มน้ำลายใส่ร่างไร้วิญญาณของเขา จากชายหนุ่มที่เคยปราศัยจนผู้คนนับหมื่นหลงไหล กลายเป็นซากศพที่ถูกประชาชนเหยียดหยามกลางเมืองหลวง จุดจบของมุสโสลินี คือคำเตือนอันชัดเจนว่า อำนาจที่สร้างบนความหวาดกลัวและความรุนแรง ย่อมไม่มีวันยั่งยืน One Minute History เสียงของอดีตที่ยังสะท้อนถึงวันนี้